สนับสนุนโดยน้ำแร่มองเฟลอ สนับสนุนโดยปลากระป๋องสามแจ๋ว
อุ้ยเต๋
โอ้ชิลมาก
อ คือจะบอกว่าวิวเขาแบบดีมากเลยอะเนี่ยตรงข้ามเห็นเจดีย์จีนเนาะ
เออสวยเนาะ อ่า
เห็นแบบไปถึงสะพานนู่นพระปกเกล้าอ่ะ
โอ้โหใช่แต่เรามัวแต่ชมกันเองนะเราชวนคุณผู้ชมชมด้วยได้ไหม
ดีค่ะ
สวัสดีครับเปรี้ยวปากมาแล้วโอ้โหวันหยุดแบบนี้นะครับไม่มีอะไรมีความสุขไปกว่าการได้มากินเที่ยวและอัปเดตร้านใหม่ๆกันนะครับทรงวาดไว้ดีไม่มีแผ่วครับวันนี้โอ้โห
สวัสดีค่ะ เปรี้ยวปากมาแล้ ว
คือทรงวาดนี่คือบูมมากยิ่งแบบครึ่งปี 2025 ครึ่งปีหลังนะคึกคักสุด
ค่ะ ไฟดีที่แรกที่พาคุณผู้ชมมานะคะคือที่นี่เลยค่ะเป็น
ๆครับ
Hansa River House นะคะเป็นร้านที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำบรรยากาศดีอาหารอร่อยมากเลยนะคะแล้วจะบอกว่าเขาเป็นร้านน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดไม่นานนะคะแต่ว่ารีวิวดีสุดๆเลยเป็น
อืม ครับ อืม ฮะ
feel แบบร้านลับอะ
อืม
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ค่ะ
ร้านหันษายินดีต้อนรับนะคะ
ับ โอ้สวัสดีครับอ่ะตอนนี้นะครับอยู่กับคุณแม่มาลีแล้วก็คุณบีนะครับเป็นเจ้าของร้านนั่นเองถามนิดนึงครับบ้านหลังนี้เนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ประมาณ100 กว่าปีอะค่ะ
โอ้โห
บ้านหลังนี้ปลายรัชกาลที่4อะค่ะ
ครับ โอ้
ตอนนี้คุณแม่เป็นรุ่นที่3 จริงๆ
ค่ะ
ครับ
คือมัน4รุ่นแล้วค่ะ
คุณบีคือรุ่นที่
รุ่นที่ 4
อ๋อรุ่นที่
ใช่ค่ะโอ
ค่ะ
สี่
้
โครงสร้างหลักอะค่ะจะเป็นโครงสร้างเดิมแล้วเราก็ยกขึ้นมาใช่
ดีดบ้านขึ้นมาทั้งหลัง
ก็ให้โจทย์คนออกแบบไปว่าเราอยากได้โครงสร้างเดิมเยอะที่สุดแล้วก็เสริมแต่งตรงที่เราก็อยากได้เป็น
ครับ
mood อบอุ่น
ครับ
อ่า
เหมือนมากลับมากินข้าวที่บ้านอาม่าอย่างเงี้ยค่ะอาหารของเราก็จะเป็น
ค่ะ
comfort food ที่
อืม
อ่า
อาม่าเคยทำให้ทานแล้วก็เราก็ให้เชฟมาช่วยปรับให้ดูมีมิติมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วข้อสำคัญคือร้านเราไม่มีใส่ผงชูรส
ครับ อุ้ย
โอ้ย
ใช่ค่ะ
คุณแม่คุณบีดูแลดีขนาดนี้นะครับทางรายการของเรามีของมามอบให้ด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็ขอมอบ gift set ปลากระป๋องสามแจ๋วนะครับปลาซาดีนตัวใหญ่เนื้อแน่นซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะครับไว้ให้กับทางร้านเพื่อสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆกับพวกเราด้วยครับนี่ครับคุณแม่
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้คุณแม่ฝากร้านหน่อยค่ะ
ได้ค่ะยังไงรบกวนแวะมาอุดหนุนร้านหันษาริเวอร์เฮาส์นะคะอยู่ถนนทรงวาดข้างซอยวัดปทุมคงคานะคะจอดรถได้ที่วัดอะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ค่
ครับผมครับโทร
ค่ะ
ะ
มาจองก่อนโทรมาจองก่อน โอ้โหหน้าตาคือดู homey แล้วก็ดูน่ากินมากแล้วก็ทั้งอาหารมาเต็มขนาดนี้แล้วก็โหวิวแบบนี้เนี่ยอร่อยคูณ2มีสตอที่คุณชอบด้วย
ค่ะ โอ้ย เนาะ happy เนาะแต่ว่าก่อนที่จะเริ่มความอร่อยนะคะขอเพิ่มความสดชื่นด้วยน้ำแร่มองเฟอร์น้ำแร่จากธรรมชาติก่อนค่ะ
อืม ครับ เออเอาเลย
อืม โอ้ยน้ำแร่รสชาติดีดื่มง่ายชื่นใจจริงๆเลยเนาะ
น้ำแร่จากธรรมชาติเนี่ยเขารสชาติดีจริงเนาะแล้วก็ช่วยให้ fresh ก่อนเริ่มต้นมื้ออาหารเหมือนที่คุณจอยบอกเลย
ค่ะเริ่มเลยไหมคะเวลาที่รอคอย
ครับ ดีฮะ
จานนี้เลยค่ะอยากทานมากเลยอะผัดสามเหม็นที่คุณรู้ว่าเป็นของโปรดเราเลยอะ
เฮ้ย โอ้ ใช่
สามเหม็นเลยนะคะสตอชะอมและกระเทียมโทนค่ะ
อ๋อมีกุ้งน่ากินมากแต่ว่ากับข้าวก็ต้องทานกับข้าวนะคุณจอยเนาะ
อ่ะงั้นเชิญคุณเอาข้าวไปเลยค่ะ
นี่โอเค
ข้าวขยำปูค่ะ
นี่ครับ ข้าวขยำปูครับก็คือมาเป็นปูเป็นชิ้นแบบใหญ่ๆขนาดนี้เลยก็วิธีการทานก็คือขยำขยำรวมกันนะครับมากับไข่ปูด้วย
ค่ะ คุณคุกเลยเนี่ยที่คุณคุกขอชิมสิ่งนี้นะนี่ผัดสามเหม็นคือชอบกินอย่างเงี้ย
ได้ฮะ
เขาผัดแบบรสชาติเข้มข้นหอมกระทะแบบรสชาติดีมากอ่ะ
ครับ ครับ อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาดีมากครับแล้วก็พอเขามีพริกที่แบบเหมือนแบบหั่นซอยๆมามันแบบมันจะเป็นความเผ็ดแบบหอมอ่ะ
อืม อืมแล้วปูมีแบบไข่ปูด้วยนะคือดีมากเลยอ่ะคุณคะ
ครับ ครับผม
ซี่โครงหมูซอสแจ่วค่ะ
โอ้โหนี่อุ๊ยดูดีมาก
จะบอกว่า ไม่ธรรมดานะคะ
ยังไงฮะ
คือซี่โครงอะค่ะจะบอกว่าเขาแบบไปหมักเครื่องเทศ24ชั่วโมงเลยนะคะ
ผมถือให้ ก็คือวันหนึ่งเหรอ
เสร็จแล้วใช่ค่ะเสร็จแล้วก็เอาไปตุ๋นจนเปื่อยคุณดูดิอะจิ้มมาก็รู้เลยความเปื่อยอะ
โหเปื่อยจริง
คือแบบเนื้อหมูแบบเปื่อยมากซอสแจ่วคือแบบเด็ดอะเนี่ย
เฮ้ยแต่เนื้อมันนุ่มมากเลยนะ
จริง
แล้วพอมีข้าวคั่วปุ๊บมันเป็นอีก texture หนึ่งอ่ะดี หอมอร่อยเอามาที่เมนูแบบเหมือนแบบ ซดๆบ้างเนาะ
ค่ะ
แกงเขียวหวานไก่ครับคือที่นี่เครื่องแกงเขาทำเองเลยฮะแล้วก็มากับไก่นุ่มๆเพราะฉะนั้นมันถึงเครื่องมากแน่นอนดูสีสันก็รู้แล้ว
อืม มาถึงอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทางร้านตั้งใจทำให้เราเลยค่ะนั่นก็คือฉู่ฉี่ปลากระป๋องค่ะคือทางร้านนะคะเขาใช้ปลาซาดีนจากปลากระป๋องสามแจ่วนะคะนำไปชุบแป้งนะคะแล้วก็ทอดให้กรอบเลยค่ะแล้วก็มาทำซอสฉู่ฉี่นะคะซึ่งซอสนะคะเขาก็จะผัดพริกแกงนะคะกับน้ำมันค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะใส่กะทิแล้วก็ซอสมะเขือเทศเข้มข้นลงไปนะคะปรุงรสค่ะแล้วก็ผัดให้กะทินี่มันแตกมันเลยนะคะแล้วก็เอาซอสฉู่ฉี่เนี่ยมาราดในปลาทอด
ครับ ครับ โอ้โห โอ้ขอบคุณมากครับผม อืม
คือมันแบบมันน่าทานมากอ่ะฮะ
อืม
เป็นไงคะ
อื้อหือ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ย อร่อยมาก อร่อยมากจริง
เฮ้ย ดี
ใช่คือเป็นฉู่ฉี่ที่แบบเหมือนรสชาติแบบเข้มข้นถึงเครื่องอะครับ
อืม
แล้วก็กะทิอะมันจะมีความแบบหอมมันมันเข้ากับแบบเนื้อปลากระป๋องทอดมากเลยอะ
ไม่
โอ้ดี
คิดว่ากะทิกับซอสมะเขือเทศมันเข้ากันมากเลยเนาะแล้วปลากระป๋องที่เขาทอดกรอบอะคือมันอร่อยมากอะกับสมุนไพรที่ราดด้านบนมันทานแล้วมันแบบดีอะ
ครับ อืม ครับ โอ้ โห เฮ้ยอันนี้ดีจริงๆอะโอ้ไม่ได้การละผมต้องจองมาแล้วถ้าทาง
อ่ะรู้เลยว่าคุณจะมากับใคร
มาใครฮะ
ว่าที่เจ้าสาวไง
พูดไหนก็พูดไป
ใช่ไหมล่ะเอาคุณจะมากับใครอะ
คุณจอย มันก็มาได้คนเดียว
<laughs> นี่เจลต้องชิมสิ่งนี้สามเหม็นดีมาก
จริงมาค่ะ พร้อมกันนะคะ
ค่ะ อืม คือแบบร้านแบบอาหารอร่อยบรรยากาศดีมากเลยเนาะชิลอ่ะ
จริงแต่ว่าหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีเปิดตัวแขกรับเชิญที่ตอกลงไม้ก่อนนะคะ
อุ๊ยอะตอมมาโปรโมทซิงเกิลใหม่ชอบอ่ะ
นี่ ใช่ ถูกต้องค่ะเพลงทิ้งไม่ลงติดหูมากเราลองกันสักหนึ่งไหม
ที่ฝึกซ้อมมาแล้วอย่างดี
มา ได้3 4ก็ถ้าจะให้ทิ้งก็ทิ้งไม่ลงไม่รู้ต้องทำยังไง
ก็ถ้าจะให้ทิ้งก็ทิ้งไม่ลงไม่รู้ต้องทำยังไง
เป๊ะมากพี่จอยเราร้องเพราะมาก
อะตอมต้องภูมิใจในตัวจอยนะ
จริง เจ๊ว่าเราต้องมีตัวช่วยเพราะเราเพิ่งกินผัดสามเบนไป
โอ้จริงเนาะ
เวลาร้องเพลงเราจะได้มั่นใจมาแล้วจ้า
เอออุ้ย แน่ๆพกหมากฝรั่งลอเต้ไซริทอลเหมือนจอยเลยนะพกพาสะดวกเนาะแล้วกลิ่นบลูเบอร์รี่นี้นี่คือกลิ่นโปรดของจอยเลยนะ
จริง
เรื่องกลิ่นปากจอยเลยไม่กังวล นี่
นี่ เจลก็ชอบค่ะ1 เม็ดไปเลยปากจะได้หอมๆ
จอยชอบนะที่เขาเป็นหมากฝรั่งที่ปราศจากน้ำตาลเพราะว่าเขามีส่วนผสมของสารไซริทอลไม่ส่งเสริมฟันผุและก็ยังเป็นหมากฝรั่งอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่นด้วย
พอเคี้ยวเรารู้สึกปากสะอาดจริงๆพี่จอยลมหายใจหอมสดชื่นเวลาคุยงานกับใครอ่ะมั่นใจมากบอกเลย
เนาะเขามีให้เลือกถึง 4 กลิ่นเลยนะ มีกลิ่น lime mint กลิ่น fresh mint กลิ่น blueberry mint และก็กลิ่น strawberry mint นะ แถมยังมีให้เลือกทั้งแบบซองกระปุกเล็กแล้วก็กระปุกใหญ่แบบนี้เลย มั่นใจหลังมืออร่อยต้องเคี้ยวลอตเต้ไซริทอลนะคะ
จริงค่ะพี่จอยแล้วก็หาซื้อง่ายมากตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยตั้งแต่เจลกดติดตามเพจ Lotte Oriental นะเขาอัปเดตได้ร่วมกิจกรรมดีๆของเขาเยอะแยะมากมาย
ตัวช่วยดีๆแบบนี้ต้องแบ่งปันค่ะ นี่
มาค่ะ
ฝากเอาไปแจกทีมงานด้วย
หนูเอาไปหมดเลยนะ4 กระปุกเลยนะขอบคุณค่ะ
เอาไปเลยค่ะไปเลย
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลรามคำแหง สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas
ถ้าจะให้ทิ้งก็ทิ้งไม่ลงไม่รู้ต้องทำยังไง บอกตรงๆฉันทำไม่ไหว ไม่อยากทิ้งเรื่องของเราและรักที่เธอทิ้งไว้อาจจะเสียใจแต่ให้ทิ้งก็ไม่ลืมอยู่ดี
เอาคุณ stop ก่อน stop ก่อนไปคุยกับเขาก่อน
เย้ สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสัดีครับพี่เต๋อพี่จอยครับ
บสวัสดีครับสวัสดีคร
ขัอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะ
บ
คุณอะตอมชนกันต์ค่ะ
เอ
เอ๊
สวัสดีครับสวัสดีครั้บโอ
โอ สวัสดี สวัสดี้ครั้งนึงสวัสดีครับ สวัสดี โอ้วันนี้ตื่นเต้นมาก เสียงเพราะมากเนาะ
ครับพี่
จริงเพราะมาก
กับเพลงล่าสุด MV ไป
ค่ะ
2 ล้านวิวแล้วชิวๆเลย
ครับผม
เอ้ย
นางเอก MV ก็คือเป็นเด็กในสังกัดผมเอง เครดิตด้วย
โปรโมทโปรโมท
ขายของนิดนึง
เอาเครดิตขายของหน่อย
เอ้ย
ขายของนิดนึง
อุ้ยแต่เพลงน่ารักมากเลยอ่ะ
ครับผมจริงๆต้องบอกว่าดูรายการนี้มานานแล้วครับไม่คิดว่าวันนี้จะได้มาจริงๆนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับ โอ้ยนี่
เป็นคนชอบกินไหมคะ
ชอบมากๆชอบมากๆวันนี้เราจะมาเป็นวัยรุ่นทรงวาดกันเหรอฮะไม่ได้ข่าว
ฮะ ครับ คุณจอยเรา
ใช่ใช่
ใช่
มีธีมนะ
เลย
ไหมฮะ
วันนี้
ใช่ใช่วัยรุ่นทรงวาดเขาบอกว่าทรงวาดดีไม่มีแผ่วนะคะเพราะฉะนั้นเราขออนุญาตเริ่มจากสิ่งนี้ได้ไหมคะตอนแบบ
สองวันไม่มีแผ่ว ครับ
ครับ
วัยรุ่นอย่างพวกเราวัยเราเป็นตู้สติ๊กเกอร์จำได้ไหม
ใช่ครับย้อนไป
เราใช่วัยเดียวกันไหม
มันก็คือตู้สติ๊กเกอร์นั่นแหละ
ใช่
แต่เขาเรียกว่าเป็น ชัตเตอร์บู
อ่ามากลับมาในรูปแบบใหม่ครับมันก็จะแบบ
มันก็คือตู้
อ่า
รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปนิดหน่อยแต่ก็คือปริ้น
ครับ
ใช่
สติกเกอร์เหมือนเดิม
แต่ ถ้าอย่างนั้นเราไปถ่ายรูปกันไหมที่
ไป
ได้ครับไปครับ
ตู้
ไปสนุก
ไปค่ะ
ไปครับโอเ
ไปครับไป
ไปค่ะ
ค
โหดีมาก ดีเนาะ
เยี่ยม
ดีอ่ะ
ดีเลยคือสำหรับใครที่เป็น chocolate lover จะต้อง love ร้านนี้เลย
จริงพี่
ค่ะ
ครับร้าน Choch นะครับคือเขาจะเป็นนี่
อืม
Specialty Chocolate Cafe
ค่ะ
ก็คือช็อกโกแลตแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะคัดเลือกช็อกโกแลตที่แบบเหมือนเป็นของไทยนะครับที่เป็นแบบพรีเมียมอ่ะ
อืม
จากแบบที่ต่างๆเนี่ยมาอยู่ที่นี่เลย
ใช่ใช่ใช่
ค่ะคุณตอม ชิมแล้วเป็นไงบ้างคะ
ดีครับของผมเป็น Craft Cocoa ครับนัวครับอร่อยมาก
คุณดูดิอันนี้เป็นแบบ
นั่นคืออะไรฮะลูกนั้นอะอะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นขนมด้วยค่ะเขาเรียกว่า
เออขนมครับ
มาสแลนค่ะเป็นขนมแบบสไตล์ฝรั่งเศสเป็นแบบว่าอัลมอนด์
เออ
ของผมนะครับเป็น Single Origin Chocolate House Blend ครับซึ่งเป็นช็อกโกแลตแบบเป็น
ครับผม
dark ครับ
อ่า
70% blend มาเลยคือที่ผมชอบที่นี่คือว่ามันจะมีพวกเบเกอรี่ที่เป็นแบบเหมือนช็อกโกแลตนะครับเขาจะเปิดโอกาสให้ร้านที่เขาไม่ได้มีหน้าร้านอ่ะสามารถแบบมันมาขายให้คนได้ลองชิมกันได้ด้วยอ่ะ
ค่ะ ใครเป็น chocolate lover นะคะมาได้เลยค่ะก็มาที่ซอยทรงวาดประตูไม้100
ครับ
ปีนะ
อ่
ครับ
คะเดินมาร้านอยู่ขวามือเลย
า
อืม
ค่ะ
อ๋อ
นี่ คือถ้าใครที่มาทรงวาดนะครับต้องห้ามพลาดที่จะแวะร้านนี้ครับเป็นสวรรค์ของคนที่แบบเหมือนชอบแบบสะสมชอบของตกแต่งอะไรอย่างนี้เพราะจะเป็นการรวมกันของ4ร้าน
เออ เออ ครับ อ่า
คือจะเป็นร้านแบบของวินเทจตกแต่งบ้านร้านแผ่นเสียงร้านเสื้อผ้ามือสองครับแล้วก็เป็นร้านกล้องฟิล์มด้วย
ครับ อืม ร้านกล้องด้วยเออ
ใช่
ถ้าสมัยเด็กๆตอนแบบเริ่มเล่นดนตรีก็จะป๊อปไทยพี่ป๊อปไทยวงร็อกอะไรอย่างเงี้ยหรือนี่อย่างงี้ก็ฟังไมโครแบบ
ครับ ไมโคร
ผ่านแบบคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยครับแล้วจะมีแบบลูกทุ่งแล้วพอโตมาก็มาชอบพวกดนตรี
อ่า ครับ อืม อ๋อเหรอ
soul ดนตรีบลูส์ยุคเก่า
คือถ้ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากไหนเนี่ย
ๆเออครับ
ผมแนะนำให้เริ่มจากแผ่นที่แบบในตำนานแผ่นหนึ่ง
เหรอฮะ
ถ้าเริ่มจริงๆควรจะเริ่มจากแผ่นนี้
โอ้โห ฝากไว้ด้วยนะฮะถ้าเกิดว่า
ครับ
ถ้ามีลายเซ็นก็จะไปขายต่อได้ราคานิดนึง
โอ้โหนี่อ่ะปากกามาแล้วเนี่ยมาเร็วมากโอ้โห
นะฮะ โอ้โหโอ้เซ็นสดเลยนะฮะ
ครับ
อีกหนึ่งร้านน่ารักนะคะที่เราเห็นตามฟีดบ่อยมากๆเลยค่ะนั่นคือ Oyster and Things นะคะเขาจะมีของแบบน่ารักน่ารักเยอะมากเลยอยากเป็นแบบจานชามช้อนส้อมคือเรียกว่าเป็นร้านที่แบบเราจะเดินเพลินมากนะคะใครที่แต่งบ้านอยู่จะต้องแบบชอบมากเพราะว่าน่ารักมากเลยค่ะ มาย่านทรงวาดทันทีนะคะแล้วก็ต้องพาอะตอมค่ะมาทานของ
ครับ
ฮะ
อร่อยๆนะคะที่
ครับ
อุไรห่านพะโล้ค่ะร้านนี้เก่าแก่เปิดมากว่า60
อ่า
ปีแล้ว
อันนี้เพิ่งได้บิบกูมองของมิชลินไปครับปี
ครับ
2025 นี้นะวันนี้เราจะมา test กันว่าสมรางวัลหรือเปล่า
นะห่านของที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อในความเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำรสชาติแบบเด็ดมากครับ
เอามาไหม
เติม
เออ
คือต้องบอกว่าจริงๆเป็นร้านที่ผมเดินผ่านบ่อยมากแต่ไม่
น้ำพะโล้นิดนึง
ค่ะ
เคยได้มีโอกาสมากินเลย หนึ่งคือคนเยอะเกินกับสองก็คือแบบเหมือนเขาจะปิดเป็นช่วงๆไงมีเปิดเป็น
ขอบคุณครับ
อ่า
ใช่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 
ช่วงๆปิดเป็นช่วงๆ
เรามาทรงวาดแล้วเราผ่านร้านเนี้ยคนเยอะจริง
ครับ
สมมงไหมคะ
ดีฮะ
อันนี้มีแกงจืดด้วยมีจิงจูฉ่ายนะคะคือเนื้อเขาแบบแน่นหนึบเนาะรสชาติกำลังดีเลยอ่ะ
ครับ ครับ อันนี้เป็นแกงจืดสาหร่ายหมูสับนะ
หอมอะ
หอม
แบบ
หอมนะ
ใช่ไหม
น้ำพะโล้ก็หอมอะน้ำพะโล้เป็นของที่ทำมา60 ปีแล้ว
เขาจะเก็บหัวเชื้อไว้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมา 60 ปีมันก็เลยแบบเข้มข้นอร่อยไหมสมมงไหมคะ
เก็บหัวเชื้อไปเรื่อยๆใช่ไหมอ๋อโอเค อร่อยครับ
อารมณ์
อร่อยอร่อยเขาเรียกว่าสมรางวัลสมรางวัลนะครับ
นี้
นี่ครับเป็นเนื้อส่วนสะโพกครับสะโพกมันก็จะเป็นเนื้อแบบเหมือนจะมีแบบ
ยังไงอ่ะ
สะโพกจะมีความเด้งกว่านิดนึง
ลองดู กลาง
เด้งกว่าเหรอ
เด้งกว่า
ส่วนใหญ่สะโพกก็จะเป็นส่วนที่เด้งอยู่แล้ว
อืม
เด้งเด้งเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าจังหวะมัน
ต้องสู้ต้องเด้งสู้นิดนึง
มันต้องมีความอย่างนี้อยู่แล้วไงฮะ
น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำส้มกระเทียมพริก
คุณบอกทำสดใหม่ทุกวัน แต่ชอบอกอ่ะแต่ชอบแบบเนื้อ feel เนื้อแน่นๆ
ใครที่ชอบแบบเหมือนห่านพะโล้อะไรเงี้ยถ้าไม่ได้แวะมาร้านนี้เท่ากับมาไม่ถึงนะ
แต่ว่าสำหรับช่วงหน้านะคะ spoil คุณผู้ชมค่ะ
เฮ้ยอะไร
เราจะให้มีมินิคอนเสิร์ตของคุณอะตอม
อุ้ย
เฮ้ย
รอฟังเพลงพอได้เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะ
ครับ
คุณหมอที่โรงพยาบาลรามคำแหงรอพร้อมอยู่แล้วนะคะกับสาระดีๆเรื่องโรคผิวหนังค่ะ
รู้ทันภาวะปัสสาวะเล็ดอั้นไม่ได้ในผู้หญิง สาเหตุเกิดจากอะไร เมื่อไหร่ที่เราควรที่จะต้องมาพบแพทย์ วันนี้หมอมีคำตอบให้ครับ แบ่งได้เป็น 2 สาเหตุหลักๆนะครับ 1 ก็คือการมีภาวะไอจามปัสสาวะเล็ด ซึ่งเกิดจากการที่หูรูดท่อปัสสาวะเนี่ยหลวมไปนะครับ เวลาที่มีแรงดันในช่องท้องนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากการไอ จาม หัวเราะ หรือว่ายกของหนักต่างๆทำให้เกิดภาวะปัสสาวะเล็ดขึ้นมาได้ ส่วนสาเหตุที่2นะครับเกิดจากการที่มีภาวะกระเพาะปัสสาวะไวเกิน ยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดว่าต้นกำเนิดสาเหตุเนี่ยเกิดมาจากอะไร แต่เชื่อว่าสัมพันธ์กับการที่มีอายุที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็โรคทางระบบประสาทที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการปัสสาวะบางอย่าง มักจะพบในช่วงอายุตั้งแต่ประมาณสัก 40 กว่าขึ้นไปนะครับ การวินิจฉัยโรคนี้นะครับ การซักประวัตินะครับ การตรวจร่างกาย การตรวจภายใน รวมถึงการตรวจปัสสาวะนะครับแบบพื้นฐาน จริงๆการรักษาหลักเลยเนี่ยคือเรื่องของการผ่าตัด ส่วนการรักษาโดยไม่ใช่การผ่าตัดเนี่ยก็จะมีได้ตั้งแต่เรื่องของการให้ฝึกออกกำลังกายกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะครับ รวมทั้งสามารถที่จะใช้วิธีการในการนั่งเก้าอี้กระตุ้นกล้ามเนื้อ และระบบประสาทในอุ้งเชิงกรานนะครับ หลักการเนี่ยก็คือเป็นการที่ตัวเก้าอี้เนี่ยจะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะครับแล้วก็จะไปกระตุ้นตัวระบบประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อของอุ้งเชิงกรานทำให้มีการหดรัดตัวของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานให้มีความแข็งแรงมากขึ้น แนะนำให้นั่งเก้าอี้เนี่ยประมาณสัก 30 นาทีต่อสัปดาห์นะครับ ติดต่อกันเป็นระยะเวลาประมาณสัก 6 สัปดาห์
ขอขอบคุณ นายแพทย์ปุริม เลือนผู้ สูติศาสตร์และนารีเวชวิทยา เวชศาสตร์เชิงกรานสตรี และศัลยกรรม ซ่อมเสริม การผ่าตัดผ่านกล้องทางนารีเวช เวชศาสตร์ความงาม และฟื้นฟูสภาพเสื่อมทางนารีเวช จากโรงพยาบาลรามคำแหงที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
อ่า
และตอนนี้เราก็ได้กาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะที่ร้านนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ
เตรัว BKK นะคะ คือเตรัวเป็นภาษาฝรั่งเศสก็
อืม
ครับ
บอกว่าแปลว่าพื้นที่เพาะปลูก
อ่า
อ่า
ว่าที่นี่เขาแบบเป็นคนที่แบบคลุกคลีอยู่ในวงการกาแฟค่ะเขาบอ
โอเค
อืม
กว่าอยู่เบื้องหลังแชมป์บาริสต้าระดับโลกมาแล้ว
โอ้โห
แต่ที่เข้าไปดูข้างในคือแบบโอ้โหดูเซียนทุกคนเลยครับชง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
กาแฟใช่
แต่ละคน
นี่แล้วคนที่ทำให้เราค่ะปีโป้
ปีโป้
เออ
เฮ้ยไม่ธรรมดานะ
ปีโป้เขาบอกเพิ่งไปได้อันดับ4มานะ
ของประเทศ
โอ้โหเก่งมากนะซึ่งปีโป้น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันครับ
ค่ะค่ะ
และคือร้านนี้เนื่องจากเป็นสายของคอกาแฟครับเพราะฉะนั้นน่ะ
ครับ
การกินกันอะไรต้องแบบเป็นสายกาแฟล้วนๆเลย
อ่า อืม
เฮ้ยแต่มันแบบให้ความรู้สึกที่ดีเป็นไงคะ
ครับ
เออมันต่างกันนิดนึงครับอันนี้จะเข้มกว่า
ชอบไหม
ครับ
เออ
เฮ้ย
ของผมที่ผมเพิ่งทานไปนะครับ
เฮ้ยเออเพิ่งเคยทานจากแก้วอย่างนี้เหมือนกันครับ
จริงเนาะมัน
เออ
ใช่ใช่
โอ้
ซึ่งกาแฟที่ผม ทานมาเมื่อสักครู่นะครับดื่มไปเขาเรียกว่าเป็นปานามาเกชาฮันนี่
เฮ้ย
คือปานามาเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนคล้ายๆว่าเป็นแหล่งผลิตกาแฟที่แบบดังมากของโลกอะครับแล้วก็ที่เนี่ยเขาจะมีสายพันธุ์แบบที่มาจากปานามาเยอะเหมือนกันแล้วมีให้เลือกแบบเยอะแยะมากแต่ละอันคือเป็นสายพันธุ์ที่แบบดีมากๆแล้วเขามีโรงคั่วของตัวเองด้วย
ประเทศอ่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะแต่ว่าคือสำหรับใครที่ไม่ดื่มกาแฟนะคะก็มีอันนี้แนะนำค่ะแบบเมนูแบบบอกกับอากาศร้อนๆมาสดชื่นมากค่ะ
โอ้ยน่ารักจัง ครับ
อะไรครับ
เป็นแบบว่าเตรัว bitter ค่ะก็จะเป็นแบบน้ำเลมอนกับ bitter โซดา
อุ้ย
เปรี้ยวหวานซ่าหายร้อนเลย
โหดับร้อน
อ๋อ
ใช่
ดับร้อนครับ
แต่ว่าอยากจะแบบว่าขอให้อะตอมนะคะช่วยเปิดแบบมินิคอนเสิร์ตให้เราสองคนได้ฟังอย่างใกล้ชิด
เออเออครับ เฮ้ย
ได้เลยครับได้เลย
ได้ไหมคะ
แต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเธอมา จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่น่าจะบอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาเอาเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวันได้คืน ก็ถ้าจะให้จริงก็ทิ้งไม่ลงไม่รู้ต้องทำยังไง บอกตรงๆฉันทำไม่ไหว ไม่อยากทิ้งเรื่องของเราและรักที่เธอทิ้งไว้อาจจะเสียใจแต่ให้ทิ้งก็ไม่ลืมอยู่ดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหชนเลยนะฮะ
เดี๋ยวโอ้โห
อ๋อ
กาแฟเขาเป็นโอ้โหมันใช่ไหมเนี่ย
ก็ได้อยู่ครับ
อืม
อุ๊ยมันรู้สึกแบบเป็นบุญหูมากเลยค่ะได้ฟังแบบใกล้ชิดแล้วมันดีมาก
เนาะ
อ๋อ
แต่ว่าเพลงใหม่ล่าสุดน่า
ครับ
ครับ
รักมากอ่ะ
เมื่อกี้ได้ฟังไปด้วย
แต่
ใช่ใช่
ตะกี้แทรกไปตรงกลางชื่อเพลงทิ้งไม่ลงครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นเพลงล่าสุดที่เราเพิ่งปล่อยออกมาครับพร้อมกับEP
ครับ
อัลบั้มใหม่ที่ปล่อยมาทั้งหมด6เพลงครับชื่อ
ครับ
Recently Deleted ครับตอนนี้ปล่อยให้ฟังแล้วทุกแพลตฟอร์มแล้วก็เพลงทิ้งไม่ลงเมื่อสักครู่ก็เหมือนเป็นเพลงธีมของอัลบั้มนี้ครับ
ครับ อ่า เป็นเพลง
ค่ะ
ใช่ใช่
นำร่อง อัลบั้ม
Recently Deleted มันมาจากอัลบั้มในมือถือครับที่เราต้องเข้าไปลบรูปซ้ำครับ
ครับ อ่า ที่เพิ่งลบไป
เหมือน สมมติเราลบรูปจากแกลเลอรี่ไปแล้วอ่ะ
ครับ
มันยังไม่หายไปนะต้องเข้าไปลบอีกรอบเหมือนเราเดินทางมาถึงจุดที่ในด้านอารมณ์ของเราเนี่ยรู้สึกว่าเมมเต็มแล้วครับพี่มันผ่านเรื่องราวมาเยอะมันเป็นถึงจุดที่เราต้องเลือกว่าจะเอาออกไปหรือจะเก็บไว้เราจะ
อ่า ครับ อ่า อ่า ครับ อืม
recover กลับมาหรือเราจะ delete มันทิ้งไป
อืม
ก็เลยเป็นธีมหลักของอัลบั้ม
อุ๊ย
โอ้ยความหมายดีเนอะ
นี้ครับผมลองฟังกันได้ครับตอนนี้
ครับ
มีมิวสิกวิดีโอให้ดูแล้วประมาณ4เพลงในอัลบั้มแล้วก็อีก2เพลงก็ปล่อยแล้วทุกแพลตฟอร์มครับผม
ค่ะ
พูดถึง MV นิดนึงเป็นไงบ้างกับการร่วมงานกับน้องเมเบิลซึ่ง
ครับ น้องเมเบิลฮะ
เป็นหนึ่งในสมาชิกของ My Media Production
อุ๊ ยเราข้ามเรื่องนี้ไปเลยก็ได้นะคะออกค่ะ
ที่ เอาไม่ เดี๋ยวเอาไว้หน่อย
จริงๆต้องบอกว่าเราเองก็คือนานๆทีตอมจะมาแสดงเองใน MV อ่ะปกติเราจะเป็น
อ่า
lip sync ใช่ไหมอันนี้ก็มีโอกาสได้เล่นแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ได้เจอน้องเมเบิลครับก็
ครับ
เราเองก็เขินๆนิดนึงว่าน้องดูมืออาชีพกว่าเราอีกนะฮะ
อ๋อ โอ้ยอ๋อต้องมีผ่านงาน
น้องดูแบบ น้องเป็นนักแสดงครับดีครับอนาคตไกลแน่นอนครับ
เอ้
ก็
ยของ My Media นะคะก็ติดต่อได้
ฝาก ได้ครับ
ฝากเพล
โอ้
ง
ไม่ได้ขายเพลงเรื่องขายน้องเมเบิลนะฮะ
ไปด้วย
<laughs> เพลงทิ้งไม่
เมเบิล
ครับเขาฝากเพลงทิ้งไม่ลงแล้วมิวสิกวิดีโอใครไม่ดูไปดูได้ใน
ลง
YouTube นะครับแล้วก็ฟังเพลงได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับตอนนี้
ไปดู
นอกจากทิ้งไม่ลงแล้วอยากจะฝากเพลงไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะที่กำลังจะ
ครับ
โอเค
ปล่อย
มีเพลงหนึ่งที่อาจจะยังไม่ได้ถูกหยิบมาโปรโมตตอนนี้นะแต่ส่วนตัวตอมชอบมากๆชื่อเพลง
ครับ
Reborn ครับ Reborn จะพูดถึงคงต้องทิ้งไปแล้วเก็บกลับมาไม่ได้ครับเราเจอกันใหม่ชาติหน้าครับผม
รีบอล
อ๋อ
ลองงี้ครับโอ้โห ขอบคุณมากครับท่อนฮุกลองงี้ครับ
นี่ครับ
เธอเกิดมาอีกครั้ง ได้โอกาสอีกคน แค่ขอได้พบเธออีก ฉันจะทำให้ต่างไปถ้าได้กอดเธออีกครั้ง จะทำให้ดีกว่านั้น ถ้าฉันได้พบเธออีก จะไม่มีวันยอมปล่อยมือให้เธอไป
โอ้
โอ้ย
ยเฮ้ยชอบเพลงนี้อ่ะ
เพราะเพราะเพราะมาก
ฝากอัลบั้ม Richely Deleted ของอะตอมด้วยครับ
เย้
สัปดาห์หน้าตามเปรี้ยวปากไปตะลุยชิมร้านตัวท็อปวังหลัง พร้อมอัปเดตร้านอร่อยครึ่งปีหลัง 2025 และปิดท้ายกับก๋วยจั๊บน้ำใสหมูกรอบสุดฟิน เตรียมท้องรอได้เลยค่ะ